ครับเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ หลวงตาจรัญ พี่เทิด สิงห์ขนองหน้า เล่ดงครับ กับผมนบบ้านสวนทางงามครับ ได้ร่วมกันปลูกป่าครับ ตรงนี้ก็เป็นไผ่กิมซุ่งครับ ไผ่ลืมแรงครับ ไผ่ตรงลืมแรง ปลูกไว้สี่กอครับ แล้วก็ไผ่ตรง เอ่อ ไผ่บงครับ ไผ่บงเนาะ ปลูกไว้อีกสี่กอครับผม
จับพาไปน้ำเนี่ย
สี่ต้นคือสี่กอ อันนี้คือต้น
จะได้หูน้ำ พยุง
ต้นพะยุงครับ นี่ต้นพะยุง นี่ต้นยางนาครับ ต้นยางนา
นี่ต้นยางนา
ครับ อ่า ถัดไปก็เป็นต้นแค้นหรือต้นตะเคียนเหมือนบ่ครับ
ตะเคียนตะเคียน
อันนี้ต้นตะเคียนครับ อ่า รวมกันปลูกป่ากันกับหลวงตาจรัญครับ ที่วัดป่าเลิงใต้ครับ อ่า พิกัดบ้านเลิงใต้ ตำบลเลิงใต้ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบครับ
ช่วงปลาไงเนี่ย
ครับ อันนี้หลวงตา หลวงตาจรัญปลูกไว้ตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
หาสิบเอ็ดหาสิบเอ็ดเริ่ม
ห้าสิบเอ็ดเนาะ ตรงนี้ครับ กับผ่านมากะ โอ้ เข้าปีที่สิบเก้าแล้วครับหลวงตา
โอ้
ประมาณนี้เนาะ
บ่หน่อยเด้เนาะ หาสิบเอ็ดเขาเริ่มเขาเริ่มเพาะเริ่มหยัง
ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด
เริ่มหนักๆเลยก็คือปีหาสีอง
ปีนี้ก็ป หกสิบแปดนะ สิบแปด สิบเก้าปีได้เนาะ
โอ้มันบ่ธรรมดาเด้เนาะ
ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศดีครับผม ร่มรื่น อยู่ห่างจากบ้านเรื่อง บ้านเรื่องใต้จักกิโลครับ
สามกิโล
อ๋อห่างจากบ้านเรื่องใต้ประมาณสามกิโลครับ
สามกิโล
หลวงตาจรัญเพิ่นบอก นี่ไผ่ตรงครับ ไผ่ตรงธรรมดา
เออเออเออ
ไผ่ตรง ไผ่บงนี่แหละครับ นี่
เออเออจะภาพให้ไว้ครับเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ
มันจะได้หูพอปัจจันตอนมันมามันจะได้มีขอแตกต่างอีหยังนะ
ปลูก ปลูกมือแรงนะครับ ครับ ปลูกไว้ อ่า นี่กำลังสิย่างไปหน้าวัดครับ วัดป่าเลิงใต้ครับ ตัวนี้ก็ฝนตกมากอะน้ำขังเนาะหลวงตาเนี่ย
แมน
น้ำธรรมชาติเด้ครับเนี่ย
มันมันเป็นทุ่ง
น้ำธรรมชาติครับ
มันเป็นภูเขามันเป็นทุ่ง
ยังบ่มีบาดาลบ่ได้เจาะ บ่ทันได้เจาะน้ำบาดาล เจาะโซลาร์เซลล์ยังบ่มีเนาะหลวงตาเนาะตอนนี้
อืมอาศัยสระอย่างเดียว
ยังบ่มีครับ อาศัยน้ำธรรมชาติครับ
อืมอาศัยน้ำสระสระเขามี
ไฟฟ้ากะ
สี่หน่วย
ไฟฟ้ายังบ่เข้านี่เนาะ
บ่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 
เข้าบ่ทันถึงนะครับ
จะมาไกลแล้ว
อ่า ไฟฟ้ากะเสาไฟฟ้ากะใกล้มาใกล้แล้วครับ
มาไกลแล้ว อืมจะแต่เขาวัดยังบ่ได้
เข้าวัดยังบ่ได้ครับ ยังบ่ถึง
อาไปเรื่อง
อ่า นี่แหละครับ ทีมงานเสี่ยเทิดครับ เสี่ยเทิด นี่โอเล่ครับ อ่า
อันเพิ่นเอาไหมาตั้งแต่วัดพระอาจารย์หมิง
อ่า อ๋อนี่ต้นโพธิ์ติ
ก็เลยเอาตั้งไว้พอดีผู้ใหญ่บ้านเพิ่นให้มาสี่ต้นก็เลยเอานี่ปลูกเมื่อเช้าเพิ่นแล่น
อืม ตรงนี้ หน้าวัดกะ
เออเออถ่ายไว้นะถ่ายไว้นะ
ปลูกต้นโพครับนี่ ปลูกต้นโพไว้ ไม้ไผ่ครับ ไผ่ตรง เนี่ย ไผ่บงอีกสองต้นครับ สองต้นสองกอ ยังไม่ได้รดน้ำเลย เดี๋ยวสิมารดน้ำ นี่ครับ ต้นนี้ก็ต้นโพครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบครับ ครับ เดี๋ยวนัดกันแล้วกับพี่เทศ ถ้ามือได้ว่างๆก็สิเอาปลามาปล่อยครับ
ไปยืนพุ่นถ่ายภาพนิ่งไงแน่
ครับครับครับได้ครับได้ได้
ให้เบิ่งลักษณะว่าต้นไม้เฮาแหมแม่ไปเอาต้นไม้ต้นพุ่นเลย
ครับผมครับ ครับครับหลวงตาครับ อ่ะโอเคครับผม
เออ